สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนคลับ ลีโอ อาทิตย์ พบกับช่องมัดม่วน Lifestyle เช่นเดิม สำหรับคลิปนี้แอดจะมาอัปเดตข่าวสารล่าสุด อาทิตย์โสดาลีโอก็ได้โพสต์ข้อความ และแชร์โพสต์จากเพจข่าวลูกทุ่ง มีข้อความว่าพบกับสองศิลปินจากยุ้งข้าวเรคคอร์ด คนแรกเป็นลูกทุ่งอีสานเจ้าของฉายาแหบเสียงทอง บ๊อบบี้ ปัชญาลักษณ์ และหนุ่มน้อยเสียงดีดีกรีแชมป์ไมค์หมดหนี้สองร้อยสมัย ลีโออาทิตย์ ในห้องข่าวรับแขก แอดช้างไทย กับซิงเกิลใหม่ล่าสุดของทั้งคู่ แล้วพบกับวันนี้เวลา สิบสี่จุดสามศูนย์ น ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่ง อาทิตย์โสดาลีโอก็ได้โพสต์เชิญชวนแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่าน สิบสี่จุดสามศูนย์ น พบกันที่ข่าวลูกทุ่งนะครับอีกหนึ่งข้อความนะคะที่น้องลีโอไมหมดนี้ได้โพสต์เมื่อ สี่ ชั่วโมงที่ผ่านมานี้โพสต์ว่า เราไม่โตไปกว่านี้แล้วใช่ไหม หลังจากที่น้องลีโอโพสต์ไป เอฟ ซี แฟนคลับเข้ามาให้กำลังใจอย่างล้นหลามเลยนะคะ บ้างก็บอกว่าเรายังเด็กยังสามารถเติบโตได้อีกเยอะ ส่วนทางด้านอายุหนูแค่ สิบเจ็ด ปี หนูยังสามารถสูงได้อีก หน้าที่การงานหนูจะต้องเติบโตมากกว่านี้ และจะต้องโด่งดังมากขึ้นเรื่อยๆ ขอเป็นกำลังใจให้ สำหรับคลิปนี้แอดก็ต้องขอลาก่อนนะคะ ขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวลูกทุ่ง และน้องลีโอไม่หมดนี่ ขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับที่เข้ามารับชมรับฟัง เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คนใหม่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามไว้พบกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ